สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับก็นี่นะครับได้แจ้งไปนะครับก็จัดมาแล้วก็เป็นเซตที่4นะครับก็เซตที่4เนี่ยก็จะมี2ตัวนะครับ2ตัวนี้เลยนะครับก็คลิปนี้แล้วจะเป็นเซตที่3นะครับผม ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนเนี้ยทาง แม็กนะผมทำการรีนะผมมาทั้งหมด4เซตนะผมก็จะมีถ้าแยกเป็นชุดเนี่ยจะเป็นชุด1ชุด2ชุด3 4 5 6 7 8นะครับ90เนี่ย ตอนนี้เหมือน ไม่รู้ว่าจะรีมาหรือเปล่านะครับผม ก็สำหรับ2ตัวนี้นะครับนี่ครับตัวแรกครับผมนี่ เป็นซิโดแซมนะครับกับตัวนี่ผม โอเบลิสนะครับนี่ครับเป็นเทพนะผม ส่วนอีกตัวหนึ่งครับเนี่ยจะเป็นตัวแบทแบทมารุนะครับกับตัวนึงครับ Red Eye Black Dragon นะครับนี่ ก็จะเป็นเต็มสีฟ้าอันนี้จะเป็นโทนสีดำๆนะผม เทาๆนะเดี๋ยวเรามาแกะ ตัวนี่ครับ TX กับโอบิลิสก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลยครับผมแกะออกมา โอ้โห ตัวแบบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมสำหรับตัวโอบิลิสนะครับแล้วก็ ใหญ่นะครับแต่ว่าข้อเสียคือมันยัดนุ่นยัดที่อยู่ด้านในครับยัดมาน้อยไปหน่อยนะครับมันเลยไม่ค่อยเต็มนะครับ นี่ครับรูปร่างก็จะเป็นตัวโอบิลิสนะครับแล้วก็มีปีกแบบนี้นะครับเหมือนกำลัง อ้าปากนะครับกำลังอ้าปากงับ นะครับตัวการ์ตูนนะผมทามาด้านหลังนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวด้านหลังก็จะเห็นเป็นปีกแบบนี้เลยเนี่ยมีหางเพนกวินเล็กๆแบบนี้นะครับผม กลับมานี่กับตัวโอบิลิสนะครับถัดมาก็นี่เลย อีกตัวหนึ่งนะครับผม ที่ไปรวมกับตัว Red Eye Black Dragon นะครับนี่ครับเป็นสีดำๆแบบนี้เลย ก็ดูเนี่ยจะเป็นดวงตานะครับผมถามว่าตรงไหม ตัวนี้ต้องบอกว่า ดูน่ารักดีนะครับมันดูแบบมีมิติมากขึ้นกว่าตัวก่อนเราเนี่ยมีการแยกแบบเป็นส่วนต่างๆสังเกตเนี่ยจะมีเหมือนเป็นแบบ จะงอยเป็นหนามๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็นี่ครับมีปีกออกมาแบบนี้แล้วก็ยังมีเท้าที่แบบ ให้เป็นเท้าให้เห็นนะครับผม ก็เรียกว่า ตรงหรือเปล่านี่ครับก็ตรงอยู่นะครับผมแต่ว่า สังเกตในรูปใช่ไหมครับมันจะเป็นเหมือนท่าทางเหมือนกำลังบินอยู่แต่ว่า พอเป็นตัว ตุ๊กตุนเนี่ยตุ๊กตาเนี่ยก็จะเป็นแบบท่ายืนแบบนี้ครับผม นี่ ตัวนี้คือยัดแบบด้านในยัดมาแน่นนะครับผมแต่ว่าตัวนี้อาจจะดูแบบ กลวงๆไปนิดหนึ่งนะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีครับแต่ว่าตรงเนี้ยแน่นอยู่นะครับผม สีสันก็สวยงามนะครับผม ด้านหลังก็จะมีการไล่แบบไล่เงานะครับผมให้ดูแบบดูมีมิติมากขึ้นนะครับผม นี่จะเป็นด้านหลัง นะครับนี่ครับก็ จะประมาณนี้ครับกับตัวโอบิลิสนะครับผมกับ ตัวนี้ครับผม Red Eye Black Dragon นะครับผมก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็อันเนี้ยเป็นเซตที่4นะครับไม่รู้ว่าเซตที่5เนี่ยจะออกมาหรือเปล่าหรือว่าของจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามทางแม็กละกันนะผมว่า จะมีเซตที่5ออกมาหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ใครที่เพิ่งเห็นคลิปนี้นะผมอาจจะไม่ได้เห็นคลิปเซตที่3นะอาจจะมาดูเซตที่4เนี่ยก็ ไปตามเก็บตามซื้อกันได้นะครับที่ McDonald's ตอนนี้ทำการ restock นำมากลับมาขายใหม่นะผมซึ่งไม่ต้องไปหวังพึ่งพ่อค้า resale หรือวัยรุ่น resale กันอีกแล้วนะเราไปสามารถไปซื้อไปจับไปจองได้เลยไม่ต้องไปต่อแถวนะผมของน่าจะมีครบแน่นอนครับผมเพราะว่าผมไปซื้อสายๆก็ยังมีเซตที่4เนี่ยก็ไปซื้อสายเหมือนกันนะผม ประมาณเกือบบ่ายนะครับผมก็ได้มาแบบนี้ก็ถือได้ว่า สวยงามนะครับผมเนื้องานเนี่ย ตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายต้องบอกว่าถามว่าชอบ ถ้าเต็ม10เนี่ยผมให้เท่าไหร่เนี่ย เท่าเนื้องานนะผมให้เลยประมาณแบบ 5-6 นะครับแต่ว่าความที่มันน่าเก็บเนี่ยมันอยู่ที่ว่ามันนำนะผมตัวละครทั้งสองการ์ตูนมันรวมกันทำให้แบบดูแบบ เหมือนน่ารักเดี๋ยวดูมีความพิเศษนะครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม ไปเลยครับไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ